สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับมารับชมนะครับต่องวดครับ พระอาจารย์วัดป่าเนาะพี่น้อง ครับ เมื่อสักครู่นี่ฝนตกแห้งครับพี่น้อง ผ่านมาทั้งนี้นะครับท้องฟ้าก็มืดครึ้มอยู่ครับ แต่ว่าฝนบ่ตก นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ มาโค้งสุดท้าย <coughs> เลขธูปเพชรเงินล้าน นะครับพระอาจารย์เขียนให้ 521 นะครับ 21 มา 12 เด้อท่านผู้ชมเด้อ เลขธูปเพชรเงินล้านนะครับ เอางวดนี้นะครับ แล้วก็เลขวิ่งของพระอาจารย์งวดที่ผ่านมาครับ เด่น 9 กับ 2 เลขวิ่งมา 2 นะครับท่านผู้ชม เอาจังเข้าไปกราบนมัสการนำกัน ไปรับชมนำกัน งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับ ว่าพระอาจารย์จะให้ต่องวดชุดไหน นะครับ เรามาฟังนำกัน <coughs> เลขธูปเพชรเงินล้านจะได้เมื่อใดนะครับผม ครับ เสียดายนะครับผม เอามาหอดมาถึงแล้วครับผม ครับฝนกะบ่ตกแล้ว นะครับโอ้ยไปทั้งคุณมาฝนตกแห้งท่านผู้ชม นะครับ เข้าไปหาพระอาจารย์นำกัน กราบนมัสการครับพระอาจารย์
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
นะครับ นี่ครับ งวดที่ผ่านมานะครับผม
เขียนผิดนะเนาะ
เขียนถูกแล้วที่จริงเขียนเลขถูกแล้ว 521 นะครับท่านผู้ชมนะครับ เลขธูปนะครับ เลขธูป 521 นะครับ
แต่มันมาออก เลขท้าย
อันนี้ 037 เลขท้าย เลขท้ายหรือเลขหน้าพระอาจารย์
เลขท้าย เลขท้าย
เลขท้าย 037
เลขท้าย 037 มันมีสองตัว มี 037 กับ 057
057 อ๋อ
ออกเลขท้าย
ครับผมเลขวิ่งก็แม่นนะครับ 9 กับ 2
มา 2
มา 2 นะครับ แต่เลขนี่ครับเลขธูป 251 พระอาจารย์ตัดให้แต่ 51 นะครับ ที่จริงตัวนี้ 21 ท่านผู้ชม 521 เขียนถูกแล้ว 521
เขียนถูกแล้ว
เขียนถูกแล้ว 521 นะพระอาจารย์นะ
จ้ะ
<laughs> เอา
กับวันนี้ดูวันศุกร์เนอะ
งวดนี้ <coughs> งวดนี้ว่าทำไมดูวันศุกร์พระอาจารย์
หวยมันออกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
อือฮึ
แต่ต้องดูวันศุกร์อะ
ใช่
เพราะงวดที่แล้วเราดูวันพฤหัส
ใช่ เราต้องดูตามล็อกไป
อ๋อ ตามล็อกไปอ่ะพระอาจารย์เขียนให้ได้เลยไหม ต่องวด
อ่ะ ต่องวดเนาะ
ต่องวดครับผม นี่ครับ เลขเพชรเงินล้าน 521 เขียนถูกแล้ว 21 นะครับ แต่พระอาจารย์ตัดให้แต่ 51
ใช่ ใช่
นะครับ นี่ครับ
ตัดให้
โค้งสุดท้ายก็ย้ำอยู่ว่าชุดนี้ถ้าชอบ
ใช่ ถ้าชุดชอบ
เอาหมึกผมไหม
แล้วเป็นไงทางนู้นฝนตก
ฝนตกครับ เมื่อกี้มาจากทางโน้นฝนตกแรงด้วยพระอาจารย์ ที่นี่ไม่ตกเลยเหรอครับเนี่ย
เพิ่งจะหยุด ภาวนาให้หยุดนี่แหละ เหมือนกันเลย
ทางโน้นอ่ะผมเกือบออกมาไม่ได้ ฝนตกหนัก
วันที่ 1 นะ
วันที่ 1 นะครับ
1 1 เดือน เดือน 10นะ
ใช่ครับ
1 เดือน 10
66ครับผม
สมองไม่แล่นนี่เปล่านะ ตัวเล็กไปอีกเดี๋ยว FC ไม่เห็น อีกไม่รู้ว่า FC รวยกันหรือเปล่า
งวดนี้ FC เป็น เงียบๆพอออกตัวนี้ 1221นะครับ
1221
ข้างล่างออก
ข้างล่างออก46
46นะครับท่านผู้ชม เขียนตัวใหญ่เลยนะครับ สูตรมี630นะครับ อันนี้เลขประจำวัน
ใช่ใช่
เลขสูตรในตารางประจำวัน
ใช่
ครับ6307แล้วก็428นะครับ
แต่ยังไม่ได้ฟันธงนะ
ครับ
ยังไม่ได้ไอ
เดี๋ยวรอมา
เรามาอีกสรุปไอตอนหวยเพชรเงินล้านเนาะ
สรุป ครับ630 428 470 372
เอาตามที่เขียนไว้ให้เนาะ
ที่เขียนไว้ครับผม2ตัว63
30
30
42
42
73
73
72
72
แต่ยังไม่เน้นนะ
ยังไม่เน้นเลขวิ่งก็ยังไม่สรุปให้นะ
ใช่ใช่
ท่านผู้ชม
ยังไม่เน้น
นะครับขอปากกาแดงหน่อยครับอาจารย์
ยังไม่เน้น
ครับ เดี๋ยวเขียนให้ พระอาจารย์วัดป่านะครับผม
เขียนให้ถูกแล้วบ่าวเฒ่าบอก
ครับ
เขียนผิด
พระอาจารย์เขียนให้ถูกแล้วนะครับพระอาจารย์
แต่ยังไม่งวดนี้ยังวันนี้ยังนะพอวันนี้เพิ่งวันที่เท่าไหร่
ครับ ครับวันนี้เพิ่งวันที่พระอาจารย์ครับผม
18เนาะ
นะครับผม นี่ครับยังไม่เน้นนะครับ
ยังไม่เน้นนะ
ครับผม
จะได้งวดที่แล้ว
นะครับสูตรก็จะมีตามนี้ครับผมเลขประจำวัน นะครับอันนี้ประจำเลขประจำวันศุกร์ใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่ใช่ใช่เราจะไปกระโดดข้าม
แต่ งวดนี้ออกวันอาทิตย์
ใช่
พระอาจารย์จะไล่ไปตามวันมาก่อนนะครับผม
ไล่ตามวัน
นะครับสูตรก็จะมี630 7แล้วก็428นะครับ จับให้3ตัว630 428 470 372นะพระอาจารย์นะ
ใช่ใช่
สองตัวก็จะมี63ตัดจากชุดนี้63 30 42นะครับ73 72นะครับถ้าใครชอบในนี้ก็จับวนในนี้ได้ นะครับแต่พระอาจารย์ยังไม่ได้เน้นให้
ยังไม่ได้เน้นให้ FC นะ
ครับ
เมื่องวดที่แล้วพลาด
งวดที่แล้วเนาะ
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเข้าเลขทูบท่านผู้ชม
เข้าเลขทูปแล้วก็
251เขียนให้ถูกแล้ว
เข้าเลขในตำราเข้าเลขในตำรา
ครับ
แต่ว่ามันสลับเอา เราไม่ได้จับอย่างนี้
ครับเลขท้าย
ใช่เลขท้าย3ตัว057แล้วก็037
ครับ
เนี่ยเลขท้าย
อันนี้ให้703
ใช่
นะครับมันออก 037 รางวัลเลขท้าย
ใช่มันกลับตัว
นะครับผมเลขวิ่งก็แม่นนะครับวิ่งยังไม่สรุปให้ใช่ไหมครับอาจารย์วิ่งตัวไหน
ยัง เลขวิ่งว่าเข้า
งวดที่แล้ว
วิ่งได้2
ครับเดี๋ยวมาสรุปพระอาจารย์ก็จะเขียนให้เลยสรุปคู่ไหน
ใช่
นะก็จะไม่ได้เขียนตัวนี้ให้
แล้ว ก็เลขทูปเพชรน้องเพชรเงินล้าน
ครับรอเลขทูปนะครับ ยังไม่เน้นนะพระอาจารย์ว่าเน้น
ยังไม่เน้นงวดนี้ยังไม่เน้นเพราะมันยังเร็วเกินมันยังมา
ครับผม เพิ่งวันที่18นะครับ
เพิ่งวันที่18
วันนี้เพิ่งวันที่18กันยายน2566ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาให้พระอาจารย์สรุปให้อีกทีหนึ่ง นะครับ โอ้ถ้าตัดชุดนี้นะถ้าเป็นชุดนี้ชุดเน้นนะพระอาจารย์นะ
ใช่
521 521นะครับท่านผู้ชมถ้าตัดเอาก็จะได้1 2 2 5 5 1แค่นั้นเองพระอาจารย์ตัดให้แค่51นะครับอันนี้ เลขทูปเพชรเงินล้าน
เลขทูปเพชรเงินล้านนี่จะตัด
ครับ
คือจะตัดออกให้แค่ตัวหนึ่งถ้าจะตัดให้2ตัวก็อยู่ในชุดนี้มันอาจจะเยอะไป
ครับ
ก็ให้ FC ไปตัดเอาเอง ให้ FC ไปตัดเองคือ
6ประตู
ใช่ ผมกลัวมันจะเยอะ
ครับ
เดี๋ยว FC จะบ่นว่าทำไมมันเยอะจัง ให้ FC น่ะไปตัดเอาแค่51 21
ครับ
แค่นั้นเอง
เอาเลขทูปรอก่อนนะพระอาจารย์อาจจะจุดวันพระท่านผู้ชมหรือยังไง
หลังวันพระ
เริ่มเข้าแล้วเริ่มมาแล้วเลขทูปน้องเพชรเงินล้านนะครับ เผื่อได้โชค แบบ
อันนี้ให้ FC หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน
หาจองลอตเตอรี่ไว้ครับท่านผู้ชมครับพระอาจารย์วัดป่า6 630 428 470 372นะพระอาจารย์นะ
ใช่ใช่ใช่
ชุด2ตัว62 63ท่านผู้ชมชุด2ตัว63 30 42 73 72นะครับเพราะว่าจับในนี้
จับอยู่ในตาราง
นะครับ ใครชอบ70 80ก็จับเอาในชุดนี้ นะครับ รอบหน้ามาโค้งสุดท้ายพระอาจารย์ก็จะ
เน้นเลย
คัดตัวเน้นให้นะครับผมคัดตัวเน้นให้แบบนี้คัด3ตัว2ตัว
เน้นเลย
นะครับผมรอบหน้าจะคัดตัวเน้นให้ เลขวิ่งนี่ก็แม่นอยู่ครับเลขวิ่งเด่น2นะครับถ้าเด่น2เราตัดก็จับใส่นี่เลย2 1นะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ ซื้ออย่างเงี้ย แล้วก็1 2 1 2 9 2ชุด
ครับผมแคปหน้าจอท่านผู้ชม พระอาจารย์วัดป่าครับงวดวันที่1ตุลาคม2566นะครับชุด3ตัวมี4หาง นะครับแล้วก็ชุด2ตัวมี5หาง นะครับ
ให้ FC ชอบเลขธูปน้องเพชรเงินล้าน ให้รอหลังวันพระ
ให้รอหลังวันพระ ครับผม เอาพระอาจารย์ยังไม่ได้เน้นให้นะท่านผู้ชมวันนี้เพิ่งวันที่18กันยายน2566นี่ครับผมนี่งวดที่ผ่านมามาเลขธูป นะครับกับเลขวิ่ง นะครับผม แคปหน้าจอครับนะครับมีชุด3ตัว630 428 470 372 2ตัวมี63 30 42 73 72เป็นบนล่างเด้อท่านผู้ชมเด้อ ครับบนล่าง ครับชุดนี้ บอลอ ครับผม เอา กราบขอบคุณพระอาจารย์ท่านผู้ชมนะครับผม
สาธุเจริญพร
ครับพบกันคลิปหน้าครับสาธุครับผม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับสวัสดีครับ